สวัสดีครับทุกคนวันนี้พามาชม อุทยานผีเสื้อนะครับอยู่ใจกลางเมืองในกรุงเทพมหานครเราชมวิวรอบๆกันเลยอยู่ในป่าเลยนะครับเหมือนในป่าเลย เหมือนในป่าเลยครับในทุกคนเนี่ยป่าใจกลางเมือง อันนี้เรามาชมรอบๆกันนะครับทุกคน อันนี้เป็นเหมือนในป่าบ้านเราเลยเนาะ เนี่ยมันก็จะประมาณเนี้ย
ตั้งแต่เวลา
มีกระรอกทุกคน กระรอกป่า เนี่ย
ขอความร่วมมือ
เนี่ย
สวน
เด็กๆเหมือนเขาจะอยากจะกินอะไรสักอย่างเนี่ย
จะได้
<laughs> เอาวิ่งไปละ
เรื่องของ
ครับนั่นแหละ
เดิน
เออเป็นไงสวยงามไหม
ขอความร่วมมือให้ใช้
อันนี้ถึงหรือยังเนี่ยอุทยานผีเสื้อทุกคนยังไม่ถึงนะ
บริการ
ยังไม่เข้าเขตนะทุกคน
มาพักผ่อนและออกกำลังกายภายในสวน
ตอนนี้ยังไม่ยังไม่เข้าเขตนะ ตอนนี้แค่เรียกน้ำย่อยนะยังไม่เข้าเขตเฮ้ยนี่นี่มาอีกแล้ว
ใช้เวลาเลี่ยงการวางขวดน้ำ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แก้วน้ำ หรือสิ่งของมีค่า
เนี่ยทุกคน กระรอก
ไว้บน
เนี่ยอุ้ยเชื่องมากเลย
หรือในพื้นที่ดังกล่าว
เนี่ย
เนื่องจากมีการระบาด
อืม
การ เกิดขึ้นบ่อยครั้ง จึงขอให้ทุกท่าน โปรด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระมัดระวัง และดูแล
ตัวเบ้อเร่อเลย
ของตัวเองอย่าง
ไปเราไปดูบรรยากาศรอบๆนะทุกคน เนี่ย กำลังจะเข้าเขต ผีเสื้อ เนี่ยเป็นเหมือนในป่าบ้านเราเลย ก็ มาเรื่อยๆเลยทุกคน ตามมาเลย อุ้ยนี่เข้ามาปุ๊บเจอกระรอกเลยเนี่ย ด่านแรกนี่ประตูเป็นนายด่านเลยนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย โอ้โหปุ๊ดปิ๊ดปุ๊ดปิ๊ดอ่ะ มาให้จับหน่อยเร็ว อ๋อไม่จับแล้วไปเราไปข้างในกัน โอ้ยเหมือนในป่าเลยอ่ะ มีเถาไม้เถาอันนี้โอ้โหเพียบเลย อันนี้ป่าใจกลางเมืองนะทุกคน เนี่ยโอ้โห เป็นไงเข้ามาแล้วเป็นยังไงร่มรื่นเย็นเจี๊ยบ เสื้ออยู่ไหนล่ะ อ่าตอนนี้เราได้เข้ามาถึงอุทยานแล้วนะครับ ใน อุทยานผีเสื้อนะครับข้างใน จะเป็นอุโมงค์นะครับ นี่อันนี้เราก็มาดูกล้วยไม้ก่อนออเดิร์ฟออเดิร์ฟ นี่นะครับเดี๋ยวเราไป ชมด้านโน้นครับผีเสื้อ นี่ครับผีเสื้ออยู่ตรงนี้ มาดูผีเสื้อก็ต้องมีผีเสื้อนะครับทุกคน เนี่ย โอ้ นี่ครับ เขาหลอกล่อผึ้งนะครับทุกคน เนี่ย ผึ้งก็จะมาตอมตรงนี้ครับน้ำหวาน นี่ครับทุกคน อ่า ผีเสื้อนะทุกคน เราจะขึ้นไปข้างบนไหม ฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะทุกคน เนี่ย ก็จะมีน้ำพุนะทุกคน เนี่ย โอ้โห เหมือนน้ำพุร้อน เนี่ยทุกคน ข้างในก็จะเป็นเหมือนมีน้ำตกอะทุกคน เนี่ย โอ้ อันนี้น้ำตกจำลองนะครับไม่รู้ว่าไหลมากี่ปีแล้วนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับทุกคน เป็นน้ำตกจำลองนะครับ ที่ ไหลมากี่สิบปีแล้วอ่ะ อันนี้ไม่รู้แต่สวยงามที่รู้ๆคือสวยงามครับ เนี่ย เนี่ยครับทุกคน สวยงามมาก เนี่ยครับมาพักผ่อนได้นะครับ อุทยานผีเสื้อนะทุกคนนะ เนี่ย สวยมากเลย น้ำพุน้ำตก เนี่ยครับ ถ้าจำลองได้เหมือนมากเลยครับ เนี่ยเหมือนในป่าเลย ก็ป่านั่นนะครับแต่ป่าจำลอง เนี่ยครับ สวยจริงๆครับสวยจริงๆเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยต้นต้นไม้ต้นพวกเนี้ยโอ้โหเป็นไม้หายากทั้งนั้นเลยเนี่ย ที่เกิดในน้ำพุน้ำอะไรนะครับเนี่ย น้ำตกน้ำพุอะไรเนี่ยครับเนี่ย เนี่ย เป็นพันไม้ที่หายากด้วยนะ เนี่ยครับก็เกิดมาเงี้ย โอ้โหสวยครับสวยสวยสวยบอกเลยว่าสวยครับเนี่ย นี่ครับผีเสื้อ เป็นไงครับสวยไหมฮะผีเสื้อผีเสื้อ จอดนิ่งมากเลยทุกคน
ถ่ายติดหนูนะ
นี่นี่นี่ นี่ อันนี้เป็นอุทยาน อยู่กลางใจเมืองกรุงเทพมหานคร ตรงข้ามสวนจตุจักรนี่เองนะครับเป็นอุทยานผีเสื้อนะครับทุกคนสวยสวย ที่นี่ อุทยานผีเสื้อ วนรอบๆนะทุกคนจะมี มาดูน้ำตก มีน้ำพุน้ำตก ข้างล่างนะ อุ้ยไปดูผีเสื้อสองตัวนั่นตัวใหญ่มากเลยไป มามามา เฮ้ย เขาผสมพันธุ์กันด้วย <laughs> เอาจริง นี่ สองตัวนี่ เห็นไหมตัวใหญ่เขาผสมพันธุ์กันแล้วเนี่ย เฮ้ยสองตัว สองตัวเลย เออจริงอ่ะไปดูใกล้ๆดูใกล้ๆเนี่ย ผสมพันธุ์กันแล้วพร้อมมีลูกมีหลาน สองตัวตัวบักเอฟเลย <laughs> เป็นความสุขเล็กๆของเขาครับ มาต่อมาต่อ อันนี้วนให้รอบเลยนะครับมันจะเป็นโดมนะครับทุกคนเป็นโดม โดมกลมๆอ่ะเออแล้วข้างในก็จะมีผีเสื้อเต็มไปหมด มา ตามมาตามมา นี่นี่เป็นน้ำพุ สวยไหมทุกคน บอกเลยนะสวยไม่ผิดหวังหรอกตอนแรกผมนึกว่าที่นี่จะไม่สวยขนาดนี้นะทุกคนที่เนี่ย สวยมากสวยมากยกนิ้วเลย ผ่านครับ อุ้ยระวังลื่นนะ นี่ กล้วยไม้ สวยไหมสวยไหม แต่รู้สึกว่าจะโรยแล้วล่ะ <laughs> รู้สึกว่าจะโรย ถึงที่ทางออกสุดท้ายแล้วนะทุกคนเราจะ กลับและก็แยกย้ายกันไปขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ